โอ้นานมากนะ
เราแข่งมาร่วมๆยี่สิบ ปีแล้วเฉพาะนักเรียนจนมาปีนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบพระคุณท่านกรรมการผู้จัดการช่อง
ใช่
เจ็ดHD คุณพัฒนพงษ์หนูพันธ์นะท่านก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของกีฬาปีนี้เรามีถึงโฟร์ซีรีส์กีฬานะ
ใช่ค่ะ
เรามีฟุตบอลนักเรียนเจ็ดคนกีฬาดั้งเดิมของเราเรามีวอลเลย์บอล
บาสเกตบอล
เรามีบาสเกตบอลสามคนแล้วเราก็มีเซปักตะกร้อคุณผู้ชมปีนี้เรามีถึงโฟร์ซีรีส์จัดครั้งละประมาณ
ตะกร้อด้วย
สองสาม เดือนเนี่ยเข้ามาแล้วก็จัดเป็นแล้วแต่ไตรมาสเราจัดฟุตบอลนักเรียนเจ็ดคนแชมป์กีฬา เจ็ดHD มาก็ร่วมยี่สิบปีแล้วใครจะไปนึกว่ามันจะมาปังปุริเย่ชนิดที่ว่าสนามแตกกันในปีนี้
ค่ะ
เราก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนนะ
ค่ะ
จนเมื่อวันเสาร์วันเสาร์เราก็จะมีน้องปุ๊กนภัสกรน้องผู้ประกาศของเราไปทำหน้าที่กับพี่อายสอนสวรรค์เนาะ
พี่อาย พี่อายสอนสวรรค์ด้วย
ก็แจ้งข่าวเข้ามาเป็นระยะเพราะเราจะมีคู่ชิงที่สามก่อน
ค่ะ
คู่ชิงที่สามก็ คนเยอะแล้วคราวนี้น้องก็เริ่มส่งเข้ามาว่าคนเยอะตามลำดับแต่ไม่เป็นไรพี่ตั๋วเข้าไปนั่งข้างในเนี่ยมันมีจำกัดแต่ไม่เป็นไรเขาประสานทำจอใหญ่เอาไว้ให้หน้าอาคารนิมิบุตร
ใช่เขาเป็นจอใหญ่ แอล อี ดี เลยให้ดูตรงนั้นน่ะ
เออเดี๋ยวไปรอดูตรงหน้านิมิบุตรได้
ใช่
สักพักน้องบอกต้านไม่อยู่แล้วเขาให้เข้ามาแล้วคราวนี้ก็เข้าไปคุณผู้ชม ระหว่างที่ชมกันอยู่เชื่อว่าท่านก็อาจจะได้ชมกันหลายคนผมก็ดูผมก็ดูอยู่ที่นี่แหละน้องบิวก็ดู
เออเหมือนกัน
มีทั้งที่ดูหน้าจอซึ่งยังไม่รู้เดี๋ยววันนี้รอเรตติ้งออกมีทั้งคนที่ดูผ่านหน้าจอจออื่นที่ไม่ใช่จอโทรทัศน์
หนูดูใน TikTok ค่ะ
TikTok
TikTok หนูดู
ช่วงที่คุณอ้ำพัชราภาไปไลฟ์คู่กับน้องเจนนี่ในช่วงเทศกาลเจนนี่เนี่ยล้านสามล้านสองใช่ไหมล้านสองกว่ากว่า
ใช่หนึ่งล้านสองแสนวิวค่ะ แต่
ฟุตบอลนักเรียนเจ็ดคนใน TikTok ล้านหกแสนห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดวิวทำลาย TikTok โลก
โลกอ่ะ เออ
YouTube เขาแคปไม่ทันตอนยอดล้านแปดแคปทันแค่ตอนล้านสามเอาเป็นว่าทุกแพลตฟอร์มของเราเพราะเรามีแพลตฟอร์ม Facebook Live เนี่ยเรามีทั้ง CH7HD CH7HD Sport เรามีหลายช่องทางของเราเนี่ย Facebook เนี่ยแล้วเราก็ยังมีเพจลูกย่อยๆต่างๆมีแอปที่ท่านดูท่านอาจจะดูผ่าน True ไอ ดี ดูอะไรก็ตามที่เป็นแอปดูทีวีสดเนี่ยซึ่งก็ขึ้นอันดับหนึ่งทุกแอปเลยเนี่ยรวมๆกันคุณผู้ชมสี่ล้านกว่าจะห้าล้านคนที่ดูพร้อมกันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาช่วง
ค่ะ ทะลุ โอ้โห
สี่ห้า โมงเย็นแล้วก็มียอดชมออนไลน์หลังจากที่จบการแข่งขันแล้วสี่สิบห้าล้านวิว
อันนี้คือทุกแพลตฟอร์มเลย ทะลุ สี่สิบห้า ล้านวิวนะคุณผู้ชม